วันนี้เราอยู่หน้าหอพักลักษณะนิเวศ 17 ตอนนี้คึกคืนกันมากเลย ผู้ปกครองตอนนี้เดินส่งน้องขึ้นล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 งลงขึ้นลงขึ้นเหนื่อยครับ
ซึ่งนะคะบรรยากาศในวันนี้ซึ่งเต็มไปด้วยความคึกคักและความฟ้าใสเราก็ได้ทำความรู้จักหน้าค่าตาของนักศึกษาเฟรชชี่ปี 67 ในปีนี้ว่ามาจากที่ไหนจังหวัดอะไรกันบ้าง และเตรียมตัวยังไงบ้างในการเข้ามาหอพักวันแรกค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีทุกท่านนะคะ
บ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Hall Resident ของพวกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันรายงานตัวเข้าหอพักวันแรกของน้องๆเฟรชชี่ปี 67 ในวันนี้นั่นเองค่ะคุณเจมส์
ใช่ครับ แล้วตอนนี้นะครับบรรยากาศคลึกครื้นกันมากเลยนะครับ ผู้ปกครองนะครับก็ทยอยมาส่งน้องๆนะครับจากทั่วภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะครับผมทยอยเข้ามาส่งในวันนี้วันแรกนะครับ วันรายงานตัวเข้าหอพักครับผม
ซึ่งกิจกรรมในปีนี้นะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กันเลยทีเดียวค่ะคุณเจมส์ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาไปส่องน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งกันค่ะว่ามาจากไหนมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้าง และรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นเฟรชชี่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราค่ะคุณเจมส์
ไม่ใช่แค่น้องๆ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันอีกด้วย
ไปดูกันเลย
ไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดอะไรกันคะจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวให้รู้จักว่ามาจากสำนักวิชาไหนชื่ออะไรบ้างคะ
ผมสกายนายก้องเดชสุขลิมครับสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลครับผม
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อน้องเนี่ยมาเรียนวลัยลักษณ์
ใจค่ะตื่นเต้นแล้วก็เขาตั้งใจด้วยว่าอยากมาที่นี่
โอ้โหตั้งใจด้วย
ตั้งใจด้วย
น้องๆตั้งใจเนี่ย
ตั้งใจมาก
ถือว่าดีนะมหาลัยเรารับ
ค่ะ
support อย่างดี
ทำโพสต์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วก็ส่งมาเลย
กว่าจะมาเข้าหอพักเนี่ยเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะว่ามีของอะไรที่ต้องพกติดตัวมาจากบ้านไหมคะ
ก็มีพวกหมอนข้างครับขาดไม่ได้ครับผมแล้วก็ วลัยลักษณ์ก็มีการนำเสนอทำโปสเตอร์แนะนำว่าต้องเอาอะไรบ้างก็ได้เอามาตามนั้นครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ปกครองของน้องเฟรชชี่ปี 67 วันนี้ค่ะ คุณเจมส์ค่ะ
ใช่ครับ น้องช่วยแนะนำหน่อยครับว่ามาจากไหนแล้วก็เรียนสาขาอะไรครับ
มาจากสาธิตม.บูรพาครับสาธิตผู้บำเพ็ญนะครับ
ครับ
จากบางแสน
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเลยครับ
มาจากชลบุรีกันเลยนะครับผม แล้วก็น้องๆเรียนสาขาอะไรครับ
สัตวแพทย์ครับ
แล้วผู้ปกครองเคยมาที่วลัยลักษณ์ไหมครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะ
ตอนมาเนี่ยก็คือตอนที่รู้ว่าน้อง เข้าที่นี่ได้นะฮะก็มาดูสถานที่เพื่อให้มั่นใจก่อนนะครับว่าน้องเขาชอบหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงปิดเทอมบรรยากาศก็จะเงียบๆแต่ว่าก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดสะดวกในการเดินทางภาพรวมทั้งหมดว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีจุด บริการนักศึกษายังไงบ้างแล้วก็ ลักษณะของคณะที่เรียนจะอยู่ตรงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยอาคารเรียนเป็นยังไงแล้วน้องก็เลยแล้วก็ให้น้องเขาตัดสินใจ แล้วสุดท้ายน้องก็เมื่อมาดูแล้วก็เลยตัดสินใจยืนยันสิทธิ์แล้วก็เข้าเรียนนะครับ
วันนี้นะคะท่านอธิการบดีของพวกเราค่ะท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธนวงศ์ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราได้ให้เกียรติมาลงพื้นที่ต้อนรับท่านผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานของพวกเราในวันนี้ด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะพี่เจมส์คะ
สุดยอดกันไปเลยครับพี่กีตาร์เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์ท่านกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ลูกหลานมีปัญหาอะไรบอกนี่เขาเป็นผู้อำนวยการกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยคนไหนเรียนอ่ะ เราก็พยายามจะดูแลให้ดีที่สุดนะ เราก็รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย นะห่วงลูกนะ มีลูกแล้วลูกส่งลูกมาเรียนให้ลูกมาอยู่หอพักมหาวิทยาลัยก็ จะพยายามดูแล ลูกหลานของ ผู้ปกครองนะฮะให้ดีนะให้อยู่แล้วก็มีความสุขนะฮะแล้วก็จะได้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
ครับผม
นะทั้งหมดนี้ก็เป็นนโยบายเนี่ยเหมือนกับ นักศึกษาหนุ่มสาวสองคนเนี่ยนะอยู่ชั้นปีที่ 2มาจากน่านมาจากแพร่อะไรเงี้ยนะครับก็
ครับผม
ภาคเหนือมาไกลใช่นะก็ ตอนนี้เราก็มีนักศึกษาจากนอกภาคใต้เยอะขึ้นนะ มีจำนวนมากขึ้นนะก็ ทำให้มีความหลากหลายมีเพื่อนกัน หลายภาคมากขึ้นนะครับ
แต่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 
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
แต่ แต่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 พอได้แล้วไปสัมภาษณ์กันต่อไหมมัวแต่เล่นอยู่เนี่ยไปครับ
น โอเคค่ะโอเค โอเคค่ะ ไปค่ะ ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะค่ะเรามีอะไรอยากจะบอกถึงน้องๆเฟรชชี่หรือว่าน้องที่ต้องการที่สนใจจะเข้ามาศึกษาต่อวลัยลักษณ์ของเรา มีอะไรจะอยากจะบอกน้องๆในปีการศึกษาต่อไปไหมคะ
ถ้าเป็นสำหรับน้องๆของปีการศึกษานี้นะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นปี1 Freshie อะค่ะก็อยากให้น้องๆเนี่ยใช้ชีวิตในมหาลัยให้อย่างเต็มที่ปี1เนี่ยเป็นปีที่เหมาะสำหรับการเที่ยวการหาประสบการณ์การใช้ชีวิตมากที่สุดแล้วค่ะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่สนใจที่จะมาสมัครวลัยลักษณ์นะคะก็ สมัครเลยค่ะอย่าลังเลเลยเพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ
ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะก็เตรียมตัวมาส่งบุตรหลานเข้าหอพักกันในวันนี้นั่นเองค่ะซึ่งนะคะบางคนก็เดินทางแต่เมื่อวานก็มีมาพักมาเตรียมตัวส่งบุตรหลานเข้า
ยัง
ยัง
ไม่ให้ผมอีกผมพูดด้วย
หนูสู้ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินอยู่ค่ะเดินซึ่งเดิน
เสียงเหนื่อยใช่ไหมเสียงเหนื่อยใช่ไหม
อยู่ค่ะเราจะเดินไปถึงตรงนู้นแล้วคุณเจมส์ค่ะซึ่งนั่นก็คือจุดขายไม่สิเขาเรียกว่าตลาดนั่นเองค่ะตลาดเฟรชชี่นะคะก็
อ่า ครับ เฟชชี่ครับตลาดเฟชชี่ครับผม ปิง
พี่เจมส์ค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมฮะ
เหนื่อยค่ะ เมื่อกี้เราเดินมา
เมื่อกี้ก็เดิน
20 กิโลเมตรได้อะค่ะคุณท่านผู้ชม
ไม่ถึง 200 เมตร
ไม่ถึง
เดี๋ยวเราไปดูของกินที่ตลาดดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างเพราะเราเหนื่อยแล้วไปกันเถอะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดเฟชชี่นะคะซึ่งตลาดเฟชชี่ของเรานะคะ
ครับผม
มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนั่นก็คือวันที่31พฤษภาคม ของกินของใช้ก็มีเยอะแยะมากมายแล้วจะมีทั้งโซนของกินค่ะตรงนี้พี่เจมส์ค่ะจะเป็นโซนของกิน
ใช่ครับตอนนี้ก็มีน้ำมาขายนะครับน้ำมะพร้าว
ไหนมีน้ำมีขนม
ขนมอะไรเยอะแยะมาครับ
มีอาหารเอาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะเราก็อยู่กับตัวแทนของ
องค์การบริหาร
องค์การบริหารองค์การนักศึกษานั่นเองค่ะ
นะครับตอนนี้นะครับเราได้อยู่ในโซนตลาดนะครับว่าแล้วในโซนเนี้ยเราจัดตั้งเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ซึ่งในโซนตลาดของเรานะคะ ของบูธองค์การบริหารองค์การนักศึกษานะคะ ก็เปิดขายเสื้อเฟชชี่นั่นเองค่ะ ก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่ไม่มีเสื้อเฟชชี่นะคะก็สามารถมา
ต้องสั่งแล้วค่ะเพราะว่าถ้าสั่งวันนี้เราจะได้รับ
สั่งซื้อได้ที่บูธองค์การบริหารองค์การนักศึกษาได้เลยค่ะ
ในรอบที่รอบแรกเลย
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน แล้วก็ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศการรายงานตัวเข้าหอพักวันแรกของนักศึกษาใหม่ปี 2567 ของเราในปีนี้ค่ะพี่เจมส์เรียกได้ว่าบรรยากาศนั้นโอ้โห
ครับผม
ผู้ปกครองทุกคนนะคะ คือมาส่งบุตรหลานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นแทนมากเลยนักศึกษาได้ย้ายเข้าหอพักเป็นวันแรกนะครับรายงานตัวและช่วงบ่ายนี้นะครับก็จะเป็นช่วงอธิการบดีพบผู้ปกครองนะครับผมโดยศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผม
ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
งั้นพวกเราของคนนี้
สำหรับวันนี้กีตาร์และเจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ